สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการหว่านโบรอนแล้วก็แคลเซียมนะครับ หลักการทำงานของโบรอนและแคลเซียมเนี่ยนะครับก็คือเขาจะไม่เคลื่อนย้ายในต้นพืชนะครับ ดูดไปตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ เคลื่อนย้ายกลับไปกลับมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการหว่านก็จะมีผลนะครับในการดูด ก็คือเวลาเราหว่านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่คือร่องรอยที่ผมหว่านในแปลงสละนะครับ ก็จะหว่านลักษณะกระจายนะครับ รอบๆส่งพุ่ม เนื่องจากเราต้องการให้รากเนี่ยครับทุกรากสัมผัสได้มากที่สุด เวลาเขารากสัมผัสดูดซึมเข้าไปนะครับ ก็ขยายตั้งแต่ปลายรากนะครับ เข้าไปสู่โคนต้นต้นกิ่งก้านใบนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็รากไหนที่เขาได้ดูดซับโบรอนกับแคลเซียมไปเนี่ย ก็จะเป็นการบำรุงนะครับ รากเส้นนั้นนะครับเฉพาะตัว เพราะเขาอย่างที่ผมพูดไปครับตามหลักข้อมูลวิชาการแล้วเขาจะไม่เคลื่อนย้ายกลับไปกลับมานะครับ นี่ก็คือเป็นหลักการนะครับในการหว่าน แคลเซียมแล้วก็โบรอนนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยขาวๆเนี่ยผมจะหว่าน นะครับ กระจายกระจายนะครับ แล้วก็ เวลาเรา ผสมเกสรนะครับ เราก็ต้องมีการ โยงช่อช่วยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวแคลเซียมโบรอนเนี่ยเคลื่อนย้ายนะครับ ไปสู่ผลนะครับ สละก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีเชือกแดงๆอยู่บริเวณนะ แล้วก็ เวลาเราทำต่อเนื่องนะครับ การติดผลทุกอย่างก็จะจะดีนะ ลักษณะผลค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ขั้วก็จะไม่หลุดการผสมติดก็จะดีนะ ก็จะเป็นหลักการที่ผมใช้นะครับในการหว่านแคลเซียมโบรอนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ